Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
อ่าก่อนจะไปรับชมคลิปกันเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทั้งสองกันก่อนเลยนะคะ ก็ของเจ้าแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ CookieLand Shop นะคะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจไปดูที่ description ได้เลยนะคะทุกคนสวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ อยู่กับเซฟนะคะ 8bahtz เนาะวันนี้เซฟก็จะพาทุกคนมาตีบอสกิลนะคะกันเนาะซึ่งเทพจักรกลแห่งความว่างเปล่าใต้นิรันดร์นะคะละหนึ่งซึ่งใช่แล้วค่ะทุกคนเราได้เปลี่ยนอะไรใหม่ๆกันแล้วนะคะ เย่ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนนะคะ ตัวของบอสกิลเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตัวบอสตัวนี้นะคะ สิ่งที่ทำ damage ได้แรงนะคะ ก็คือธาตุน้ำเองเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ นี่วงจรไฟฟ้าแรงสูง แต่หากโดนน้ำเข้าก็จะเกิดการชำรุด เพราะฉะนั้นแล้วเหมาะกับการถูกตีโดยธาตุน้ำนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใช่แล้วค่ะทุกคน ตัวใหม่ที่เข้ามาตีบอสกิลล้วนๆเลยนะคะ แต่ถามว่าเพชรได้ยากไหมแอบยากมากทุกคนนี่คือเซฟสุ่มแบบเป็นแสนกว่าเพชรนะคะ เหมือนที่แบบพูดไว้ในคลิปที่แล้ว ได้มาแค่นี้เองนะคะ อ่ะสำหรับทีมนี้นะคะก็จะบอกว่าแต่ละที่แต่ละไกด์แอบเซตต่างกันเล็กน้อยทุกคนอยู่ที่ว่าแต่ละทีมอยากจะเน้นนะคะ อันไหนเพิ่มบ้างซึ่งของเซฟแบบจะไม่เน้น cool time ในบางตัวอ่ะอันแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับน้องนะคะโซดาของเรานะคะ เจ้าคือโซดาป๊อปนะคะไม่ใช่ค่ะครีมโซดานะคะครีมโซดาน้องได้มีบทบาทนะคะ ในการเล่นแล้วเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วมาตีบอสกิลเราอาจจะเคยเดากันว่าเฮ้ยจะตีบอสกิลได้หรือเปล่า แต่ตอนนั้นคือมันยังไม่มีตัวไหนที่เหมาะใช่ไหมไปมาตอนนี้ค่ะ มีตัวที่เหมาะกับน้องแล้ว แล้วน้องได้ใช้ศักยภาพของน้องแล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเอาน้องมาใช้นะคะ ก็จะมีทั้งโจมตีผสม cool time ค่ะนะคะ ทุกคนในการใช้งานแล้วก็ความเร็วการโจมตี ตัวของบิสกิตเนาะที่จริงแล้วค่ะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีโอ้โหแล้วมันสวยเนาะ stack มันสวยแบบบังเอิญมากๆนะคะ ดูอ่ะที่จริงมันจะมีสองแบบด้วยกันคือจะมีแบบ cool time ก็ได้นะทุกคนหรือจะเป็นแบบเพิ่มความเสียหายธาตุน้ำก็ได้ซึ่งของเซฟเนี่ยนะคะนั้นมันมีสามแถวไงเซฟก็เลยทำอีกแถวนึงเป็นสี่แถวพอดีนะคะเซฟก็เลยเอาหยิบน้องเนี่ยมาใช้งานในรอบนี้ มันก็จะต้องเน้นนะคะ cool time กับตัวของความเร็วการโจมตีค่ะนะคะสำหรับตัวของน้องนั่นเองที่จริงนะคะ แต่ละคนอาจจะทำ cool time น้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ของเซฟเนี่ยเล่นประมาณนี้แล้วรู้สึกโอเคอ่ะอันนี้นะคะ ทุกคนอาจจะไม่ต้องเอ่ออาจจะต้องทำตามของตัวเองในแต่ละคนเนาะหรืออาจจะถ้าไกด์อื่นที่เซฟเคยเห็นอาจจะมีแบบสิบเก้า สิบเก้านิดๆอ่ะประมาณนี้นะคะ แต่ของเซฟคืออ่ะทำให้มันเล่นกับตัวเอง <laughs> นิดนึงเนาะนะคะเซฟก็เลยทำเป็นเซตนี้มา ต่อมาค่ะนะคะ น้องฟิลเจลลี่ฟิชอ่ะลืมบอกไปโซครีมโซดามันดียังไงทำไมเราต้องใช้ ทุกคนอาจจะงงว่า แล้วทำไมต้องใช้ครีมโซดาใช่ไหมเออ ซึ่งอ่ะตรงตรงอันแรกเลยนะคะ มีเพิ่มอัตรา cri เพิ่ม cri ให้กับทีมได้ เป็นธาตุน้ำนะคะ เพิ่มความเสียหายการโจมตีธาตุน้ำ เพิ่มความเสียหายธาตุน้ำอ่านะคะ มีเพิ่มความเร็วโจมตี และนะคะมันจะมี buff ของกระแสน้ำไร้จุดจบ เพิ่มความเสียหายธาตุน้ำเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดพลังโจมตีอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ มันจะช่วย buff ให้กับตัวอื่นๆด้วย เพราะหนึ่งเราต้องใช้ทั้งทีมเป็นธาตุน้ำอยู่แล้ว สองคือมีได้อัตรา cri อีก ก็เลยจึงใช้เป็นในส่วนของน้องครีมโซดานั่นเองค่ะ ต่อมาฟิลเจลลี่ฟิชนะคะเซฟก็ที่จริงมันมีหลายไกด์หลายศาสตร์มากทุกคนของเซฟเองเซฟจะเน้น cool time ผสมโจมตีอ่านะคะ ก็จะเน้นโจมตีค่ะกับ cool time นะคะ ผสมรวมกันเซฟก็เลยใช้เป็นเซตนี้นั่นเองนะคะ หรือทุกคนจะลองใช้เป็นโจมล้วนก็ได้เนาะอยู่ที่แต่ละคนเลยนะคะ อันนี้เซฟชอบใช้เซตนี้เซฟรู้สึกว่ามัน timing มันโอเคกับเซตนี้ของทีมเซฟเองนะอ่าแล้วก็อย่างหนึ่งค่ะก็คืออ่าตัวของแคดดี้วิเศษเนาะเซฟปั้นแค่บวกสิบขึ้นไปเซฟปั้นสิบสี่นะคะ ติดไว้แค่นี้แล้วอันอื่นเซฟยังไม่ได้ปั้นนะคะแบบของไม่พออ่าทำไมต้องใช้น้องน้องนะคะ มีคุณสมบัติเป็นธาตุน้ำด้วยนะทุกคน ซึ่งตัวของน้องเองอะค่ะ มีเพิ่มความเสียหาย cri อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ สิบหก อันนี้อีก สิบห้า รวมเป็น สามสิบเอ็ด ทุกตัวจะได้ buff cri ตรงนี้ สามสิบเอ็ด แล้วนะทุกคน เพิ่มความเสียหาย cri ธาตุน้ำอ่ะด้วยนะคะทุกคน แล้วก็เอ่อมันจะมีความเสียหายของน้องเองนะฟองน้ำ แล้วก็เพิ่มอัตรา critical นะคะ ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มี skill ธาตุน้ำอีก ยี่สิบห้า โอ้เนี่ยเพิ่มอีก ยี่สิบห้า ทุกคนถือว่าเยอะนะคะ เพิ่ม cri เนาะของแต่ละแต่ละทีมก็จะมี สิบห้า ยี่สิบห้า สิบหก โห แอบเยอะแล้วนะ ก็คือส่วนใหญ่จะจะตีติด cri กันประมาณหนึ่งเลยนะคะ ทุกคน ไม่รู้อันนี้เซฟเข้าใจผิดไหมว่าเออ ถ้าไม่มี candy ก็อาจจะแบบ สิบห้า ถ้ามี candy ก็ ยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งมันอัปเกรดไปเรื่อยๆค่ะ มันจะได้เยอะกว่านี้ แต่เซฟคือใช่แล้วค่ะ ของมีเท่านี้ค่ะทุกคน เลยใช้เท่าที่มีก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เซฟรู้สึกว่าโอเคนะคะ ตัวน้องมีประโยชน์ตรงนี้นั่นเอง ต่อมาค่ะนะคะ เจ๊เราอุตส่าห์ได้ buff แล้วก็เอามาใช้เหอะนะคะ <laughs> ก็จะใช้เป็น cool time นะคะ ผสมโจมตีเนาะ แล้วก็บิสกิตเป็นความเสียหายธาตุน้ำ ถ้าไม่มีตรงนี้นะคะ ทุกคนอาจจะใช้เป็น cool time ไปก่อนได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโจมตีล้วนไปเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะ ก็อยู่ที่แต่ละคนเหมือนกัน มันมีทั้งแบบที่ใช้โจมตีอย่างเดียวก็มี แบบที่ใช้โจมตีผสม cool time ก็มี หรือเป็นออฟลอบิสกิตที่เป็น cool time ไปเลยก็มีเหมือนกัน คือมันมีเยอะมากๆ ทุกคนลองปรับว่าเซตไหนเหมาะกับทีมเรานะคะ ค่อยๆปรับไป ถามว่าทำไมต้องใช้ อี เจ อ่ะหนึ่งเราต้องหาธาตุน้ำใช่ไหม อี เจ ตอบโจทย์ ไหนๆก็ถูก buff มาแล้ว มันจะมีกระแสน้ำไหลจนจบตรงนี้ค่ะ เพิ่มความเสียหายธาตุน้ำมาให้ candy พิเศษทำอะไรได้บ้าง เพิ่มความเสียหายธาตุน้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ กระแสน้ำและจุดจบตรงนี้นะคะ เพิ่มความเสียหาย critical จากธาตุน้ำอ่ะตรงนี้ก็สำคัญแล้วซอทับได้ไหมซอทับหนึ่งครั้งนะคะ ก็เลย cool time อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเนาะทุกคน แต่แต่แต่มันมีค่ะ เพิ่มพลังโจมตีของคุกกี้ที่มี skill ธาตุน้ำในทีมเนาะนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืมเพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อคุกกี้ที่มี skill ธาตุน้ำหนึ่งตัว เพิ่มพลังโจมตีสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เรามี ห้า ตัวเลยนะคะ ตัวนี้เราก็ได้รับไป นี่ค่ะ เอฟเฟกต์การเป็นผู้นำนะคะ เพิ่มความเสียหายเพิ่มเติม เอ่อแยมสโตนเซฟสามสิบนะคะ ก็จะได้ความเสียหายเพิ่มเติมของแม่นางเนาะนะคะ ก็คือเขาสามารถมี damage ได้ประมาณหนึ่งเลยเนาะทุกคน แล้วก็เพิ่มอ่าธาตุน้ำอีกนะคะ บอกว่าเอ้ยตัวไหนที่มีธาตุน้ำก็จะโจมตีแรงขึ้น ต่อมานะคะ แม่สาวผมฟ้าของเรานะคะ น้องน้ำโซดานะคะ โซดาป๊อปนะคะ ก็ <laughs> อ่ะมีสองแบบอยู่ที่ทุกคนจะใช้ เซฟจะใช้ cool time เซฟชอบส่วนตัวไม่มีอะไรเลยค่ะ ชอบเป็นการส่วนตัว แต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็คือใช้เป็นอ่ะโจมตีล้นแบบนี้ก็ได้ แต่เซฟชอบแบบนี้ เซฟชอบ cool time ที่มันแบบมากกว่า สามสิบ เฉยๆ ไม่มีอะไรค่ะ อันนี้มันทำไม่ถึง <laughs> แต่ว่าพลังโจมตีมันเยอะกว่า มันอาจจะทำพลังโจมตีได้เยอะกว่า มันอาจจะเป็นหนึ่งใน damage ที่ทำให้ damage เพิ่มขึ้นก็เป็นได้อ่ะทุกคนอยู่ที่ทุกคนจะใช้นะคะ cool time แล้วก็โจมตีบวก cool time ซึ่งน้องเอามาทำอะไร ใช่ค่ะ มันมาคู่กับตัวของเมนทอสเนาะนะคะ ก็จะมี buff กระแสน้ำไร้จุดจบเนาะ ฟองน้ำนะคะ ลดเวลาต่อเนื่อง knockback ต่างๆเนาะ ฟื้นฟูพลังชีวิตได้ คือเราอาจจะต้องการธาตุน้ำที่ heal ได้นะคะ ก็จะมีตัวนี้ที่สามารถ heal ได้ด้วย เพิ่มความเสียหายธาตุน้ำได้ประมาณหนึ่งนะคะ เอ่อถ้าเซตนี่ อันนี้มันก็เต็มตัวฟื้นฟู อันนี้ฟิลเจลลี่ฟิชเซฟไม่ชัวร์จำไม่ได้แล้วว่าใช้เอ่อฟื้นฟูได้มากแค่ไหน แต่ตัวนี้คือฟื้นฟูได้ประมาณหนึ่งนะคะเซฟรู้สึกว่าโอเค มันต้องเอามาใช้คู่กับเซตนี้ ซึ่งถ้าธาตุน้ำที่ตัวที่มัน heal ได้ใช่ไหม เออ น้องมินก็ heal ได้นะ แต่น้องมินไม่ค่อยมี damage อะนะคะ แต่ตัวของเอ่อน้ำโซดาเนี่ยมันมี damage ด้วยนะคะ ปอบแปะเนาะ ก็ถือว่าเอามาใช้งานค่ะ เห็นไหม ตัว heal จริงๆมันมีแค่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สองตัวเนี้ยดู heal ได้ด้วยทำ damage ได้ด้วย ตัวนี้คือ heal ได้อย่างเดียวนะคะ damage น้อยอะอืม ต่อมาเมนฮอส damage หลักค่ะจบ ไม่มีอะไรเลย damage หลัก คือเคยลองเอานี้มาเล่นๆ ตัวของกัปตันคาเวียร์มันก็ไม่แรงเท่ากับเมนทอสอะทุกคน หรือตัวของมะม่วงนะคะ นอกนั้นมันยังแบบไม่เหมาะกับการตีบอสกิลเท่าไหร่อ่ะ อุ๊ย กดผิด
불 경한 반죽을 정화 하겠 습니다.
ซึ่ง skill ของเขานะคะ มีความเสียหายแล้วมันมีความ cri ด้วยเนาะ ก็คือมันต้องอาศัย cri ในตัวเองด้วยค่ะ ถึงจะ damage แรงขึ้นเพิ่มเติมเนาะนะคะ แล้วก็ skill เป็นวงกว้างด้วยนะคะ มีกระแสน้ำไร้จุดจบเนาะนะคะ ความเสียหายจากแก๊สรวมตัวก็เป็น damage วงกว้างนะคะ ความเสียหายต่อหนึ่งหน่วยเนาะก็ค่อนข้างเยอะค่ะ เห็นไหม แปด เก้า ศูนย์ ห้า สี่ แปด มันค่อนข้างเยอะค่ะทุกคน แล้วก็เออเซรู้สึกว่าพอ เทียบกับตัวอื่นๆนะตัวนี้เยอะสุดก็เลยเป็นเป็น main หลักของเซตนี้นั่นเองแล้วบวกกับเป็นตัวมาใหม่เนาะที่เขาอยากจะขายด้วยนะคะทุกคน feel การตลาดนิดนึงอ่ะโอเคเราดูแต่ละตัวพร้อมสิ่งที่จำเป็นมาแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูวิธีการกดกันค่ะก็พยายามให้กดไม่ยากนะคะทุกคนก็แบบที่เซฟเล่นประมาณนึงค่ะ ก็ที่จริงปล่อย auto ได้ไหม auto ได้แต่ก็ด้วยความที่เซฟชอบกดมือก็จะชอบกดมือไปค่ะ ปึ๊บ น้ำโซดาปึ๊บนะคะแล้วก็ใช้ฟิลเจลลี่ฟิชค่ะต่อด้วยครีมโซดาตัวสุดท้ายเลย อ่ะปึ๊บ แอนิเมชันเจแอบใหญ่นิดนึงนะคะ ปึ๊บ อืม อ่าโอเคอันนี้เห็นไหมมาพอมัน skill ใกล้เคียงกันแล้วมันจะชอบเบียด skill ค่ะทุกคน พอมันชอบเบียดกันเราต้องกดมือแทน อ่านะคะเห็นไหมคะ buff มันจะเยอะมากๆในแต่ละตัว อ่านะคะดู damage อ่ามันก็จะแบบพวบพวบให้หน่อยอ่าแล้วก็ฟื้นฟูกันไป อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะคะ อ่ะของเซฟจะอยู่ที่ราวๆประมาณสิบห้าล้านค่ะเพราะว่าหนึ่งมันสี่ดาวด้วยเนาะของเซฟแล้วก็ท็อปปิ้งยังไม่แบบฉูดฉาดมากพอ อ่ะทุกคนมาดูค่ะ damage หลักนะคะจะอยู่ที่น้องนะคะเมนทอสเนาะซึ่งอาจจะมากกว่านี้ได้อีกสักหน่อยนะคะอ่ะนะคะต่อมาค่ะน้องนะคะไม่ใช่น้องสิป้านะคะนางฟ้าทะเลเนาะก็ทำได้ประมาณหนึ่งค่ะ damage เนาะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นน้องอ่าน้ำโซดานะคะก็เอ้ยขอโทษค่ะเป็นครีมโซดาแล้วน้ำโซดาเนาะที่เห็นไหมทำ damage ได้เหมือนกันนะคะทั้งคู่เลย แล้วก็ลงมาเป็นฟิลเจลลี่ฟิชมันก็ยังพอมี damage อยู่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะแต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างจะเป็นหมดเลยเนาะมันเป็น damage เศษเสี้ยวบวกกันไปบวกกันมามันก็เยอะขึ้นได้ส่วนการฟื้นฟูค่ะเห็นไหมโอเคเหมือนที่เซฟเข้าใจถูกต้องฟิลเจลลี่ฟิชมันไม่ได้ heal ขนาดนั้นเนาะนะคะคนที่เป็นตัว heal เนาะก็จะเป็นน้องอ่าน้ำโซดาค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเนาะที่เราบอกว่าทำไมเราต้องมีน้องนะคะหนึ่งเอามา heal ได้ buff ได้ด้วยนะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะสำหรับเซตนี้นะคะกดไม่ยากแต่ damage อาจจะยังไม่ได้ฉูดฉาดมากพอเพราะว่าหนึ่ง damage หลักเนี่ยมันเป็นตัวของเมนทอสด้วยเพราะฉะนั้นแล้วใครที่เล่นนะคะทีมนี้เนี่ยทำเมนทอสก่อนแล้วก็ทำพวกแบบโจมตีธาตุน้ำเยอะๆไปเลยทุกคนนะคะมันจะช่วยได้ดีมากๆนอกนั้นเราค่อยมาทำเรื่อยๆก็ได้ค่ะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยนะคะนี่ก็จะเป็นเซตที่เซฟเล่นนะคะเดี๋ยวก็ถ้ามีการปรับปรุงที่มันดีกว่านี้เนาะเดี๋ยวเซฟมาแชร์ทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคนก็คิดว่าน่าจะสนุกเนาะทุกคนที่แบบว่าได้เล่นอะไรใหม่ๆกันบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวไปก่อนนะทุกคน แล้วก็อย่างหนึ่งค่ะ เวลาเราลงตีบอสเนี่ยนะคะ เราอย่าไปกดแบบนี้นะทุกคน พอกดอันนี้ปุ๊บอะ damage มันจะได้น้อยกว่าที่เราตีเองนะ เพราะฉะนั้นเราให้กดตีเองทุกไม้นะคะ ทุกคน เอาล่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ เจอกัน